ก็สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็วันนี้ ก็ ยินดีต้อนรับน้องใหม่นะครับ ก็อยู่กับ PC 90 รุ่น 6 นะครับ เป็นโคมาสูนะครับก็เพิ่งมาถึงหน้าบ้านเมื่อเช้านะครับ ก็มาดูการทำงานนะครับ <coughs> ก็เป็นรถเก่านอกประมาณ 6 เดือนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดหรือ 1 ปีเนี่ยครับ เจ้าของเก่าซื้อมาสร้างบ้านนะครับกับทำสวนก็ขายเลยครับ ก็มาดูกันครับ สภาพเครื่องนี่ ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างนะครับ ก็รถถือว่าโอเคนะครับก็ไม่มีแอร์นะครับสำหรับรถคันนี้ก็ เป็นรถเก่านอกมานะครับก็ยังไม่เคยติดแอร์มาเลยนะครับมีแต่พัดลมนะครับ ก็เอามาลองงานวันแรกนะครับเพิ่งมาถึงเมื่อเช้า พอมาถึงก็ย้ายมาลงหน้างานเลยนะครับ มี2ที่นะครับที่จะได้เก็บงานนะครับก็ ตรงสายไฮดรอลิกซึม1สายนะครับแล้วก็ซีลกระบอก ตรงซีนามนะครับ โอ้ มันมีไฟฟ้าได้รุ่น ยังแตก โอ้ฟ้าปิด มันมีไฟฟ้า ก็มาดูสภาพข้างในกันนะครับ นี่เบาะเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับพัดลม ดูครับ ยังไม่มีร่องรอยติดแอร์นะครับสำหรับรถคันนี้ ดูปัดน้ำฝนใช้ได้ไหมครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ ก็มาดูครับเป็น control น้ำมันนะครับ แผงประตูตรงนี้มีอยู่นะครับ เดี๋ยว ยังไม่ติดนะครับดู น้ำหนัก ไม่แน่ใจนะครับ6 ตัน 6หรือว่า9 ตันนะครับโอ้น่าจะ9 ตันนะครับ9 ตัน 7นะครับ น่าจะเบากว่า PC 100นี่ ประมาณตัน 5นะครับ ตัน 8ครับตัน 8 ฝาข้างครับ ดูครับสียังเดิมๆนะครับ ไปดูครับ นี่ครับ เฟรมยังสวยนะครับ ภาพนี้ถือว่ายังโอเคนะครับสำหรับเฟรม ตัวเดินครับไฮดาร์นะครับ ดู sprocket โซ่ครับ ดูโซ่ครับดูโซ่ หนาไหมครับหนาไหมดู sprocket ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดู ตรงข้างล่างนะครับ ดูครับสวยไหมครับดูครับดู ครับสีดูเร็ว ดูท้ายครับดูท้าย ดูครับ นี่ครับ PC 90โคมสูงรุ่น 6 นะครับ นี่ครับดู serial นะครับ serial 90-1 นะครับ serial 1484 นะครับ ก็ลำดับการผลิตนะครับ ดูครับ นี่ครับนี่ดูครับดูตรงกลางดูบูมครับดูบูม สียังเดิมๆนะครับ สวยมากครับ ดูตรงโป๊ะสวิงครับ คอนโทรลครับถือว่าสวยครับ สวยไม่สวยดูเองครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูตรงห้องเครื่องนะครับ ถือว่าแห้งนะครับ เพราะว่ารั่วนะครับสายไหล กลับนะครับ ก็ใครสนใจนะครับก็ ติดต่อมาได้ที่ 098 นะครับ 3684 เฮ้ยไม่ใช่ 0983680423 นะครับ ราคา เปิดไว้ที่ 58 นะครับ 580,000 บาทนะครับ เอกสารใบอินวอยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับรถคันนี้ ดูครับเครื่องไม่มีไอครับ การติดไปแล้ว ถูกเที่ยวนะครับ เย็น ดูนะครับ นี่ครับดูครับ เสาอากาศยังมีนะครับยังใช้ได้นะครับ ก็สภาพน้องๆเก่านอกนิดนึงนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาเลยครับ 580,000 บาทนะครับ ไม่ผิดหวังครับรับรองไม่ผิดหวัง ดูครับ รถคันนี้ยังไม่เคยติดแอร์มาเลยนะครับแอร์เย็นนะครับ มาดูความร้อนครับ นี่ครับขึ้นนิดเดียว ดูครับ จุ๊บ นี่ครับ ดูครับ ตรงนี้ไม่ถือว่าผุนะครับก็ เดี๋ยวตัดผ้าปูนะครับผ้าใบ ครับ ก็วิดีโอนี้นะครับก็ขอหยุดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตามที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ สวัสดีครับ